สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปภาพรวมชีวิตรายปีนะคะ ปีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีตุลค่ะ ราศีตุลนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ คุณสามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ห้าหนึ่งหก หกเก้าหกสาม ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึง กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เหนื่อยใช่ไหมคะ ชาวตุลกับช่วงเวลาที่ผ่านมา ต้องบอกว่าปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยบางคนถึง สาม ปีเลยนะคะ ชีวิตเนี่ย ค่อนข้างเหนื่อยทีเดียว แล้วก็เจออะไรเรื่องที่มันยุ่งยากนะคะ เข้ามาทดสอบคุณเป็นระยะระยะเลยนะ หลายท่านหลายคนเนี่ยเหมือนกับ อาจจะเจอเรื่องราวที่เหมือน ทำร้ายจิตใจนะคะ มีการพลังของการพังทลายในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เหมือนอาจจะเป็นการ บางคนเหมือนต้องจบนะคะ จบเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างไปนะคะ สิ่งที่มันไม่ใช่เป็นของคุณจริงๆนะคะ เอ่อ ความเหนื่อยยากความทรมานต่างๆ แต่ก็ต้องบอกว่าพอช่วงเข้าชีวิตปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มันก็บอกว่า มันชีวิตมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ทุกอย่างมันก็ อะไรที่เราเหนื่อยยากมาบางคนหนึ่งปี สองปี สามปีนะคะ มันก็ถึงจุดที่ว่ามันจะต้อง จบสิ้นลงแล้วล่ะ ช่วงนี้นะคะ ปีใหม่มันเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเข้ามา บางคนอาจจะมันอาจจะไม่เกิดขึ้นช่วงต้นปีนะคะ อาจจะเป็นช่วง เอ่อเข้าไตรมาสที่สองไปแล้วนะคะ คุณจะรู้สึกเออสัมผัสได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ดีขึ้นนะคะ เหมือนกับจากหน้ามือเป็นหลังมือทีเดียวนะ มีการปัดเปลี่ยนเหมือนกับมีการจัดระเบียบชีวิตของคุณใหม่ค่ะ อะไรที่ไม่ใช่วิถีชีวิตของคุณ อะไรที่มันไม่ใช่เรื่องราวของคุณ อะไรที่ไม่ใช่ของของคุณนะคะ เขาก็อยากให้คุณต้องเปลี่ยนไป จัดการนะคะ วางแผนชีวิตนะคะ แล้วก็เคลียร์พลังงานลบๆ toxic เหล่านั้นออกไปนะคะ สิ่งที่มันเป็นพิษนะคะ เพื่อเราจะได้มีเส้นไปยังเส้นทางใหม่ การเริ่มต้นใหม่นะคะ ที่เป็นที่เราจะได้กำหนดทิศทางชีวิตของเราที่มันเป็นสิ่งที่เป็นของเราจริงๆเข้ามานะ คุณได้ผ่านอิทธิพลแย่ๆเหล่านั้นไปแล้ว หรือคนที่มีอิทธิพลแย่ๆ หรือคนที่มีอำนาจเหนือคุณที่มาสามารถควบคุมความรู้สึกของคุณเนี่ยมันคุณได้จัดการเปลี่ยนผ่านไปได้แล้วนะคะ ก็สิ่งใหม่ๆ เพราะว่ามีทั้งไพ่ The World ไพ่ Ace of Cups นะคะ ก็ต้องบอกว่า และที่สำคัญที่สุดนะคะมีพลังงานของเบื้องบนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าบุญกุศลเนี่ยที่จะชี้นำนำพาเราเนี่ยให้ไปสู่ทิศทางใหม่ที่มันดีแก่เราจริงๆนะคะ อ่า เอาล่ะ เอ่อ ความโดดเด่นของคุณอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ต้องบอกว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะเราผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็ยังช่วยหนุนสนับสนุนส่งเสริมคุณนะคะหรือว่าด้วยผลบุญจากความกตัญญูของคุณด้วยนะคะบางคนเนี่ยเป็นคนที่กตัญญูมากรู้คุณผู้มีบุญคุณซึ่งดีมากเลยนะคะเป็นจุดเด่นจุดแข็งของชาวตุลเนี่ยก็จะยิ่งจะทำให้คุณเนี่ยได้รับโอกาสหรือจังหวะอะไรใหม่ๆเข้ามาบางทีโดยที่คุณก็ไม่ได้คาดหวังอะไรบางทีเราทำดีไปเราไม่ได้หวังอะไรนะคะเราทำไปตามหน้าที่บางครั้งความเสียสละของเรานะคะความรักครอบครัวรักเพื่อนฝูงพี่น้องพ้องเพื่อนบางทีเราอาจจะดูเหมือนถูกเอาเปรียบบ้างอะไรบ้างแต่คุณก็ไม่ได้คิดอะไรแต่บางทีมันเป็นเมื่อถึงจุดรอบเวลาความดีจะส่งผลนะคะบางทีที่เราทำไปโดยเราไม่ได้หวังอะไรเนี่ยช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าบางทีคุณก็สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้นะคะบางทีก็มีคนเข้ามายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้จากคนใกล้ชิดแต่กลายเป็นคนในที่ทำงานคนรู้จักกัลยาณมิตรอาจจะมาจากจุดอื่นๆที่เข้ามานะคะเหมือนรู้สึกว่าเวลาเรามีปัญหาอะไรก็จะเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นเนี่ยเขาเหมือนเข้ามาช่วยเราให้เราผ่านพ้นไปได้นะต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเหมือนเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะเป็นแบบนั้นได้ด้วยค่ะ ส่วนใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวของลูกน้องนะคะบริวารนะคะลูกหลานนะคะเพื่อนฝูงเข้าปีหกแปดนี้เหมือนจะเคลียร์ทุกๆอย่างได้ลงตัวขึ้นนะคะจัดสรรเคลียร์ปัญหานะคะ คนโสดนะคะก็ถามว่ามีโอกาสที่จะเจอคู่ไหมเนี่ยพบคนถูกใจพบ twin flame นะคะมีโอกาสได้นะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้บางคนก็อาจจะปุ๊บปั๊บรับโชคนะคะเจอความรักนะคะบางคนก็อาจจะได้มีเกณฑ์ได้ ช่วงเวลาดีๆอาจจะไปถึงขั้นแต่งงแต่งงานได้เลยนะคะในช่วงนี้นะ อืม บางคนอาจจะได้มีการเริ่มอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆตั้งแต่ปลายปี หกเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิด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 เอาไว้แล้วนะคะก็พอปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจจะ ก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้เริ่มต้นนะคะทำงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะคะมีโชคลาภนะคะโอกาสดีๆเข้ามาให้กับคุณด้วยค่ะส่งเสริมในเรื่องของการเงินการทองบางคนก็อาจจะได้รับเงินนะคะ คงค้างเบี้ยเลี้ยงขยันโบนัสตกเบิกสิ่งที่ควรจะได้นะคะก็จะมีมาให้กับคุณค่ะบางคนอาจจะได้ไปหยิบจับงานใหม่งานไกลๆเกี่ยวข้องกับต่างชาตินะคะต่างประเทศนะคะแดนไกลอาจจะเป็นเรื่องราวของการไปเรียนต่อนะคะไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นนะคะหรือได้ไปศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่มเติมต่อเติมตัวเองนะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็ เป็นจุดของการทำอะไรนะคะเพื่อเป็นความก้าวหน้าสำหรับตัวตนของท่านเองค่ะ แต่ทีนี้เรากลับมาหน่อยด้วยมีพลังงานของดาวราหูนะคะก็อาจจะต้องบอกว่าใช่ค่ะคุณมีโอกาสในเรื่องราวของความรักในเรื่องราวของความรู้สึกแต่ก็ต้องพยายามนะคะต้อง ระมัดระวังด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามที่ไม่ได้ความรักอย่างเดียวหรอกค่ะจะเป็นเรื่องราวของเอกสารสัญญาต่างๆเพราะคุณโอกาสจังหวะมันมานะคะจะทำอะไรนะคะก็ให้ระมัดระวังนะคะเรื่องความถูกต้องนะคะเรื่องของข้อบทกฎหมายนู่นนี่นั่นนะคะต้องดูแลตรวจสอบให้ดีที่สุดนะคะหรือว่าโดยเฉพาะผู้คนที่เข้ามาเนี่ยใครนะคะที่ภายนอกที่มันดูแสนดีแล้วเกินดูดีโปรไฟล์ดีเลิศหรูอลังการโอเวอร์เกินจริงนะคะก็อย่าเชื่อเด็ดขาดก็ต้องดูให้นานๆคุยให้นานๆสืบค้นประวัติให้ลึกซึ้งนะคะ เพราะคุณเองเนี่ยมันเป็นดวงแห่งการเปิดรับในช่วงนี้มิตรจะเข้ามาเยอะมิตรแท้ก็มีมิจฉาชีพก็มีก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะนะ คนโสดต้องระวังพวกคนสร้างภาพที่มาจีบคุณนะคะอืม หรือใครนะคะที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็ต้องระมัดระวังนะอาจจะมีคนเนี่ยเข้ามาล่อหลอกคุณก็ได้นะล่อหลอกที่ทำให้เราตกไปในภวังค์เขาเรียกว่า มันเหมือนแบบลึกซึ้งดูดดื่มนะคะบางทีเราอยู่กับคู่เรามานานๆความซ้ำซากจำเจมันเกิดขึ้นได้นะคะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ดังนั้นช่วงนี้ก็ต้องคุมหน่อยบางทีคนเข้ามาอาจจะเป็นเรื่องราวของเพื่อนเก่ามิตรเก่าคนเก่าๆคนหรือคนที่เด็กกว่าเข้ามาหรือคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกมาเติมเต็มทำให้คุณฟรุ้งฟริ้งกระชุ่มกระชวยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนให้คุณตกไปในภาวะของภวังค์ของความลุ่มหลงเนี่ยให้ดูดีๆระมัดระวังหน่อยนะคะมันคือจะได้ไม่เกิดปัญหาทีหลัง แต่ถ้าถามว่าในความเป็นจริงของคุณมันจะมีทั้งแบบ คือเหมือนกับเราต้องเราต้องใช้เวลาของดีก็มีของหลอกก็ต้องระวังดังนั้นของดีบางคนก็จะได้พบเจอ เนื้อคู่ที่ตามหานะคะ soulmate นะ twin flame ของคุณเอ่อประทานโทษ twin flame ของคุณเนี่ยนะคะแล้วก็เหมือนกับ รักแต่ว่ามันเจออ่ะมันไพ่มันบอกว่ามีคุณมีสิทธิ์เจอแต่ว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่า มันแต่ว่ามันไปไม่ถึงอ่ะมันไปถึงแค่หยุดอยู่ตรง friend zone หรือเปล่านะหรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณเจอคนที่ใช่อ่ะแต่ว่าเขาสูงเกินไปไหมนะคะหรือว่าอีกเรื่องนึงคือเหมือนว่าทำไมเราเอื้อมไปไม่ถึงใจเธอไปไปก็แบบ ไปก็ได้แค่อืม ไปได้แค่ครึ่งทางอะค่ะแล้วก็ไปได้แค่แบบ ทำไมมันมันเจาะไม่ได้ไม่ได้หมดนะคะพยายามเท่าไหร่ก็ไม่ได้อะนะคะช่วงเวลาหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า เออทำไมมัน อืม บางทีบางคนก็รู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะอาจจะแบบเอ๊ะทำไมเบื้องบนเปิดทางเวลาเปิดทางแต่ทำไม มันมันไม่มันอีกนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องแบบยังรอลุ้นอยู่ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้นะคะแต่ก็บอกว่าช่วงนี้ถ้าคุณไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะทุกคนยังถ้าทุกคนอยากจะมีความรักนะคะเพราะบางท่านเนี่ยเขาอาจจะเลือกไม่มีแล้วก็อันนี้ก็ไม่ผิดเขาเรียกว่าช่วงดวงมานะคะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของการเปิดทางให้หมู่มิตรผู้คนเนี่ยเข้ามาได้ด้วยก็ได้นะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดบอกแล้วนะคะมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงนะคะการงานโดดเด่นขึ้นคุณหลายท่านหลายคนที่เล็งๆตำแหน่งอะไรเนี่ยหน้าที่การงานไว้ช่วงนี้นะคะมาสู่คุณแล้วนะคะต่อยอดเติบโตถึงความสำเร็จให้กับคุณค่ะเก็บเกี่ยวเรื่องของความสำเร็จโอกาสเงินทองแต่เหมือนที่บอกนะคะทุกอย่างก็ต้องแลกมากับความเหนื่อยนะคะการงานคุณก็ต้องแสดงฝีมือศักยภาพของคุณละค่ะแต่ว่าชาวชาวตุลไม่ได้กลัวตรงนี้นะคะสามารถจัดการได้นะคะ คือ บางท่านนะคะช่วงนี้การเดินทางนะคะหรือว่าการที่ได้ไปมีการปรับเปลี่ยนอะไรจะอาจจะทำให้คุณได้พบเพื่อนใหม่สิ่งใหม่ๆเข้ามาโดยเฉพาะครึ่งปีโดยเฉพาะครึ่งปีหลังนะคะบางคนอาจจะได้เหมือนกับได้ไปอยู่ในสังคมใหม่โลกใหม่นะคะทำให้คุณตื่นเต้นขึ้นปรับเปลี่ยนเรื่องไลฟ์สไตล์นะคะมีโอกาสเดินทางนะคะทั้งใกล้และไกลนะคะบางคนก็อาจจะได้ไปพบ มีคนเข้ามาทักทายคนไกลต่างชาติต่างประเทศด้วยก็ได้นะหรือได้พบเจอ partner หุ้นส่วนที่ดีนะคะได้ขยับขยายธุรกิจการค้าใครรอจังหวะตรงนี้อยู่ก็ที่ผ่านมาอาจจะเจอตัวหลอกมาเยอะช่วงครึ่งปีหลังก็อาจจะมีอะไรที่เป็นตัวจริงตัวเด่นเข้ามาที่จะเสริมทัพในเรื่องของการงานของคุณถ้าทำให้คุณเนี่ยมั่นคงมีความสุขขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะนะคะก็ต้องบอกนะคะว่าชาวตุลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจจะเหนื่อยตอนต้นๆปีหน่อยนะคะไปปลายกลางๆปีไปแล้วก็ค่อนข้างเฮฮาแล้วก็ยิ้มออกทีเดียวค่ะส่วนใครถ้ามีการปรับเปลี่ยนอะไรที่มันเกิดขึ้นกับในชีวิตของเราบางทีเราก็ไม่ได้อยากปรับเปลี่ยนหรอกค่ะนะคะหรืออาจจะมีคุณก็ไม่ต้องกลัวเพราะการเปลี่ยนแปลงบอกแล้วการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นกับคุณบางคนเกิดไปแล้วตั้งแต่ปลายปีนะคะแต่ก็ อาจจะทำบุญด้วยถ้าเกิดเกิดเกิดใครเจออะไรด่วนๆเรื่องการงานมาบางคนอาจจะโดนอะไรมาในเรื่องของการงานนะคะถ้าคุณต้องจบในเรื่องของงานอะไรไป ไพ่บอกว่าพอเข้าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วจุดเวลาของการเริ่มต้นใหม่ของคุณนะคะอย่าเสียใจอย่าโทษตัวเองนะคะอย่าโทษผู้คนเราเริ่มต้นลุกขึ้นมานะคะไขว่คว้าโอกาสโอกาสนั้นก็ยังมีช่องทางใหม่ๆเปิดให้กับชาวตุลอยู่เช่นเดียวกันค่ะแต่สำหรับท่านไหนที่ยังเรื่องราวของการงานของคุณยังมีอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่ากำลังจะเดินไปตามทางที่พัฒนาขึ้นด้วยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะในเสริมเสริมความมั่นคงให้กับชาวตุลหน่อยนะคะ ปีนี้หาโอกาสไปไหว้พระแก้วมรกตนะคะศาลหลักเมือง แต่ถ้าท่านไหนอยู่จังหวัดอื่นๆก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดของท่าน มีโอกาสกราบไหว้พระพรหมขอพรด้วยจะดีมากเลยค่ะ ส่วนการทำทานไม่ว่าจะช่วยเหลือคนยากไร้นะคะ ช่วยเหลือคนด้อยโอกาสนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งสัตว์พิการสัตว์อดอยากก็ถือเป็นบุญกุศลสำหรับคุณค่ะ ส่วนส่วน คนไหนเดินทางบ่อยนะคะ ก็อาจจะแก้ดวงด้วยการบริจาคโลงศพบ้าง แต่นี่ทำได้ตลอดนะคะ ทุกท่านทำได้หมดนะคะ แล้วก็อาจจะมีไถ่ชีวิตสัตว์นะคะ ก็ได้นะคะ ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้อันนี้ก็ได้เนี่ยเป็นการเหมือนกับเป็นการแก้เคล็ดนะคะ หรือจะบริจาคเลือดก็ได้นะคะอ่าในในไหนเราทำอ่าเรามันได้กุศลเลยนะ ก็จะทำให้เนี่ย เหมือนเสริมพลังให้เราแคล้วคลาดจากสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดกับเรานะคะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีจ้า